เรามาหาซื้อเบ็ด เราเจอแล้วเบ็ดของเราอันนี้ อันนี้
ยาเสีย
อันนี้
Det er i hvert fall
ได้ยังยายพัน ยายพันมาเบิ่งถุงมือ มาเด้อกินข้าวพี่น้องเพราะมีแห้งตกปลา ผักกะสดสดใหม่ๆสดสด
มื้อนี้
กินปลากระป๋อง
ปลากระป๋องปุ่มปุยพะนะแต่พอมันปุ่มปุย <laughs> ปลากระป๋องละคนกินก็ได้พี่น้อง
<laughs>
แล้วก็แกงเห็ดพันปีนี่ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าพุ่นน่ะเห็นบ่ดอกเห็ด อืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อ อายหวนหวนอยู่
ยายพันกำลังเปลี่ยนเบ็ด กำลังเตรียมอุปกรณ์เรื่องเบ็ดของเฮา เบ็ดในดอกพี่น้องว่ามีเหงื่อได้นี่ มีแต่เหงื่อปลอม เหงื่อปลอมปลาหมึกสีชมพู ปลาหมึกสีเขียว ฝนก็ตกลิ้น บรรยากาศรอบๆ ฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเราคาดว่า ปลา จะออกมามากมายเราก็เลยออกมาหาปลา
แล้วแล้วพี่น้อง
แล้วแล้วเพิ่นว่า
แล้วแล้วแล้ว แม่ได้เป็นม้วน
แล้ว แล้วแล้วยายพันเฮ็ดแล้วแล้วของใหม่แล้วว่าของใหม่
เออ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 แล้วของกันแล้ว บักพริกนวดนะ
เรือข้ามฟากกำลังหน่วยหน่วยออกมาพอดีพี่น้อง เรือข้ามฟากหน่วยหน่วยออกมาแล้ว ยายพันธุ์ก็กำลังสาวหยูกสาวใหญ่ อ้าวสาวเข้าไปอ้าวพี่สาวน้องซักพี่ซักน้องสาวอ้าวพี่สาวสาวสาว พี่สาวน้องซักเสร็จแล้วยายพันธุ์ก็ได้
มาเด้อพี่น้องมาสาวน้ำกันหาอยู่หากินไปสละ
<laughs>
อยู่เฮียนกันหน้าได้มืด หน้าได้มืดหน้าได้คำ
ลงเรือน้อยลอยวน
ใน
ในสายชน
คนนี้เที่ยวหมอย
<laughs>
พี่น้องมัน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 ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ยายพันหมานเบิดตัวบักใหญ่หนึ่งสองตัว
ได้สองตัวพี่น้องมึงเนี่ย
เออเออ
เอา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 ซ้ำนี่ละเฝ้าเอาเฝ้าเอากันรุดกันรุด
เอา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  ยายพันได้อีกแล้ว
เออ
หมาแต่ยายพันผู้เดียวมือนี่โอ้ยไม่ใหญ่ลี่เบ็ดขาดพี่น้อง
แล้วเบิ่งอันอันอันหอยหอยติ้งเลี้ยงอยู่หน่อยหน่อยนึงเอาลงไปกับรุดพอดีตัวนั่นนั่นนั่น
ปลาตัวใหญ่
ไปลง ไปเอาหมูมันกัน
พอได้ปนอยู่จ้าปะโทษปะโทษโอ้ย ตัวบักใหญ่เลย
ไอ้พันหมานไอ้พันหมาน
พูดนะยายพันมา
ว่าได้ต้มแกงใส่หน่อไม้ส้มเด้อมื้อนี้นะ
เออ
แล้วแรงแล้วเฮาพี่ลี่
เออ
โอ้ยแล้วแรงโอ้โอ้โอ้ อ้าว
เอาพี่สาวดอกสักเอาพี่สักดอกสาวพี่สาวสาวสักแล้ว โอ้ยโอ้
สองตัว
ยสองสองสองว่ะ สองตัวโอ้ยยายพัดมัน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 
บ่ ตายแล้วมันมาวนอยู่นี่ว่ะ
อืม โอ้ยมื้อนี้ยายพัดหมานมีแต่ยายพัดได้ผู้เดียวเลยมื้อนี้ โอ้ยตัวกันดอก
ปลาหลุด
ปลาหลุดปลาหลุด
ว่าจะว่าสิดึงขึ้นมาให้
ว่าสิวัดเอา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 
ท่านผู้ชมเบิ่ง กินไหมกินไหม
กินไหมกินไหมกินไหม
กินไหม
เอารุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่นรุ่นรุ่น
กินไหม
ยิ้ว ได้อีกแล้วสุดยอดสุดยอดนับนับปลาบัดนี้
เออเอ็นก่อน สอง
ตกพูดพี่น้องตกพูดมาเด้อผู้ใดสิมาตกพูดน้ำข่อย
สาม ห้า หก นี่เต้น
สิบเก้ามื้อนี้ได้แค่สิบเก้าพี่น้อง
บ่หมานซ้ำ
บ่หมานมื้อนี้บ่หมานฝนตกว่าแต่สิหมานก็เลยบ่หมานซ้ำ
นั่นได้ยังได้ นั่นยังได้สามสิบสองเนาะ
เออ พอได้ปนแรงอยู่ดอก ฝนตกค่ำ เสือในก็บ่ใส่อ้าวแดงจะไว้ถูกใจนั่นหล่อน <laughs> นั่น <laughs> เอา
นี่กับพ่อสำนีแล้วพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์เจ้าไว้ทอบบายสวัสดีค่ะ
บายบายพ่อใหญ่บายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ
Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright.